อยากได้อันเนี้ย
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ
หนาวเด้อ
เที่ยงกว่าแล้วเฮ็ดกับข้าวหากันแล้ว เมนูของเขามีหลากหลายมื้อนี้ ปลาเผาครับ อืม อันนี้ผักลวก ลืมเบิง น้ำมันก็เลยแห้งก็เลยไฟก็เลยไหม้ก็เลยออกออกมาเป็นสีนี่มันก็งามดีเลยล่ะเออ
<laughs> มันอบ
ตำมักทั่ว
ก็ไปไกลแต่
เออยังวะไว้ใส่อะ ตำบักทั่ว หอยแครง กุ้งลวกเอากินบัดนี้
เจ้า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 
อันนี้จะผักของเฮาครับ เส้นมี มันที่ถึงผักบ่
ถึงมันเป็นไง
มื้อนี้แฟนสยองลืมเบิ่งนัดกันใส่เสื้อ ใจตรงกัน ก่อนนอ บอกว่าให้ เฮ็ดคือร้านอาหารเขาน่ะแหมพาใส่พาเขา
อืม
คุณพี่เทินกินบ่ได้ปลาเผา ก็เลยลวก
พี่ก็หลับตาแล้วก็กิน <laughs> ลองดู
ก็เลยก็เลยลวกกุ้งให้คุณพี่คุณสิงห์ กินก็หอยแครง อืม ไปซื้อกูกินตัวละสามร้อยห้าสิบบาทพุ่นเด้อนี่
หอยนี่หอย
โอ้น้ำแตกน้ำแตนมันปลามันสดมันใหม่ โอ้ยแสบมือเด้ มีดบาดมือ
ไหนมือบัดเหรอ
อืม
นะ อืม
เป็นยังน้องคนละกัน โอ้ยกินมือกินบ่ได้แสบเด้
เอา
ไปกินพุงปลาไหม ปลาดปลา
หัว
สดดีเนาะ
สดคือผู้อย่างอีนี่เนาะ
เอาบ่คุณอยู่นี่
อืม
<laughs>
หอยแครงก็สดสด
สดบ่
อืม
โลร้อยห้าสิบบาทตัวเรา
ก็บอกมาจากสิบโล
มื้ออื่นเนาะฉลองก่อนมื้อนี้ ฉลองก่อนโลนึง น้ำจิ้มแซ่บอยู่เนาะ สิหวาน
อืมน้ำจิ้มน่ะ
อุ้ยแสบมือเลย
ใส่ข้าวปุ้น ใส่เส้นหมี่
อืม
แล้วก็ใส่ปลา ใส่ตำบักถั่ว ใส่อีหยังอีกบ่เนี่ยหอยแครง
มาอ้อนข้าว โอ้ยแขกเขา
อืม ใส่ซองตัว อันนี้เขาก็เอาน้ำจิ้มมันราดก่อน ราดลงไป <laughs> โอเค <laughs> มีมีปลาเลยบ่กล้ากิน เห็นบ่เนี่ยมือสั่นหิวข้าว
หอยสดๆจริงๆต้องมีเลือด
บ่อันนี้เอานอกน้ำเย็น
โรคเย็นกับเลือด หอยสดต้องมีเลือดลุง สิ โอ้ย ห่อด้วยผักบ่ได้ แสบมือ กินกับคะน้านี่ เคยกินบ่
อืม
มันมันได้เนี่ย
เคยกินบ่มันบ่
มันมันได้เนี่ย กินกับคะน้ามันจะมัน
ต้องใส่หอยอีกหน่วยหนึ่งคุณเอกแป๊บหนึ่ง
แม่ขับปากอะไรอีกบ่น้อ
เอา อากุ้งกวง
เอาเพื่อนบักซีไทยไปใส่น่ะ
อืม
น้าใหญ่
อากาศมืดมืดมาเนี่ย อืม
<laughs> คนก็เลยเขียวเขียว <laughs> แสงแดดแสงไฟซอยเริ่มบ่ได้แล้วตอนนี้
แมน
นี่แหละค่ะคือตัวจริงเปรี้ยวปูปื้อ
<laughs> เห็นบ่ ดำอีหลีเร็วๆเด้อ
เด้อ
เหลือแต่เปลือกเด้ <laughs> เดี๋ยวโฆษณาก่อน สนับสนุนโดยน้ำอ้อย พระเจ้าส่งมาให้สู่มือสู่มือยังวะ
<laughs> เวลาหาซื้อมา
โรงงานน้ำตาลส่งมาอืมเขาก็เลยซื้อ
ส่งมาให้ทุกวันทุกวันวันละห้าสิบบาท
เออ
โอ้ย อยู่นั่นแหละ
ตัดออกไหมล่ะคุณจริง
<laughs> เอาเอาเอาบทตัดได้วะ
อยากกินพุงปลาเนี่ยแม่
เออตอนคุณพี่มีลูกใหม่ๆน่ะไหมคุณพี่คิดจังได
อืม
ตอนมีคนแรกเลยน่ะไหม
กินยังไง
เนี่ย
บ่คิดจังไดย้านบ่อิหยังจังได
ยานยานยาน ให้น้ำตาแตกตาแตน
ให้ดีใจหรือเสียใจที่มีลูก
โอ้ย ให้คลอดยากนะปวดท้องนั่นแหละดีใจ
อ๋อหรือว่าตอนรู้ รู้ตอนแรกว่าร้องไห้เสียใจยังหนักรู้น่าจะมีลูกเร็วเลย
ยิ่งกว่าคุณพี่อีกเนี่ย
ปวดแสบปวดร้อนมีลูกคนแรก จนแห้ง
คนเดินไปเดินมาจนแห้ง โอ้ย แล้วก็หันมองเรานะไม่ใช่ไม่มองนะหันมองเฉย
ไม่ใช่แล้วมันจะไปแล้วเมื่อเราผ่าออกมันจะไปเกี่ยวอะไรกับข้างล่างเฮ้ยอะไรวะ
ตายตาย
<laughs>
จริงๆมันจะไปเกี่ยวอะไรกับข้างล่างมันต้องทำความสะอาดให้หมดเลยนะคุณ
ใช่
ปิดกันไหมคุณหมอมันเย็นอะไร
เย็นแล้วลมเป่าพึ่งพึ่งพึ่งอยู่
มี มีหุบด้วยนะมาหาว่านะหุบนะว่านะ
เออ
นอนดีสิคุณแม่ กูดีใจกูก็นอนดีแล้วนี่ที่กูหุบขาน่ะคุณแม่นอนดีๆสิบอกอืม
แสดงว่าดงดาลงดาราก็เห็นหมดเนาะ
เย็นหมด
หมอ
หมอไม่เห็นนะคุณพยาบาล ก่อนที่หมอจะเข้ามาน่ะพยาบาลทำความสะอาดให้หมอไม่ได้ทำ หมอไม่ได้มาถามทุกอรูขุมขนของเราเหมือนพยาบาล
อืม
พยาบาลน่ะทุกอรูขุมขน หัวยังไม่เห็นขนาดนั้นเลยพยาบาลเห็นหมด
พยาบาลเตรียมให้หมอ
อืมบางคนขี้ก็ออกมาตาม
ไปหมดสมัยก่อน มายายก็ออก
เนอะ
พี่เราเด้อมาพี่ออกก็เด้อมา บอกเลยเด้เออ เออเอาออกรอดไปนะครับหมอ หมออนามัยที่บ้านเออออกรอดเอาออกเอาออกมา
บางคนมันก็ไม่ได้ออกนะแต่คนรู้สึกเหมือนว่าขี้ออกตามแต่ไม่ใช่ขี้นะ น้อยใหญ่น้อย
อืม
บางคนว่าขี้ออกบางคนก็ไม่ออกนะ คนที่เข้าลูกออกเขาจะรู้
พี่ อะไรวะ
แต่สงสารคนที่คลอดลูกเองอ่ะเขาร้องเจ็บปวดอ่ะ
อันนี้เป็นร่องแบบร่อง บ่ออกจากเทื่อไม่เด็กน้อยอะสุดท้ายออกแล้วแม่ก็ตาย
อยู่โรงพยาบาลก็ร้องคุณสิง
อืม
อืม
เยี่ยวปวดตีห้าออกสิบเอ็ดโมง
มีพยาบาลมาด่าอยู่
นอนคางอยู่นะ
จะร้องทำไม พยาบาลมาว่าอยู่นะใครที่ร้องมากๆอ่ะ
เอ้า แล้วเขาไม่เคยออกเหรอ
ให้อดทนไว้ กลัวคนอื่นเขา กลัวมั้งด้วยมั้ง
เขาจะเห็นของกูแล้วเขาจะเห็นของกูแล้วอะไร
ตื่นเต้นแล้วจะรอดหรือไม่รอด อืม ความรู้สึกสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนผ่าท้องคือเขาจะวางยาสลบสลบไปเลยตื่นมาค่อยทีเดียวแต่พอพอยุคของเราแล้วเนี่ย คือเรารู้หมดเลยว่าเขาจะทำอะไรเราแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแค่นั้นเองคลอดเสร็จแล้วเห็นหน้าลูกแล้วถึงจะสลบไปเลยแบบเนี้ยค่อยๆค่อยๆสลบไปเลยแบบเนี้ย
อืม แล้วตำรวจไปจงไปจับเสียที่ที่ออกข่าวนะแม่
อืม
ข้ามคำไปซ่อนอยู่มองนั้นมองนี่คนนี้
มันเป็นเรื่องจริงนะผู้เสียง ประดามมาแกล้งหลับตำรวจมาจับ
เก่ง
ตำรวจมาจับห้องประดามและแกล้งหลับ ป้าบอกอะไรลุกไม่ขึ้นแล้วว่าตำรวจมามันยืนรู้เป็นชั่วโมง
ผมพาบ่รับนะ
ไม่โฮม
แป๊บเดียวหมด
ที่หลังก็ไปให้เขาแล้วก็ลงมาไม่ต้องเลยละเอาบริจาคสมทบทุน แล้วก็เดินลงมาลวด สิคะ
ดี
อยู่ดีๆก็ไหล อยู่ดีก็ไหล
รูปสวยงาม ใช่แน่เนาะ ใช่แน่ลูกได้ใช่แน่
แม่สนุกวันนี้นะ
คุณพี่ผมยิ้มจากเรือ
บอก คุณพี่ยังไม่รู้ คุณพี่ยังไม่อิ่ม
ก็ต้องกินตามคุณพี่
แต่วันนี้ยังไม่ขึ้นท้องเลยเนี่ย
ยังว่าอาหารถูกใจ เห็นไหมพี่บอกว่าคนมากินข้าวเขาดูแต่นมมึงอะ
ได้
จ้องของมึงอย่างนั้นแหละ แล้วพี่หยอกไม่จ้องโอ้ไม่ชอบดำๆอย่างเงี้ย
โอเคครับ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว จะออกทางเก่าอยู่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แน่
นะ
เจอกันคลิปหน้าครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
กรอบให้แมวเหรอ?